วันนี้เปิดหัวไปด้วย จงอางดำสิงห์มาวินเจอกับศิลาชัยดาบชาญกองปราบนะ ก็ช่องเจ็ดถ่ายทอดประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะ จากเวทีมวยไทยเจ็ดสีครับ จงอางดำนี่ก็ประเภทมวยเข่าเปิดเกม ศิลาชัยนี่ก็ประเภทฝีมือครบเครื่องนะ แหมพอเช้าดูสภาพเนื้อตัวร่างกายแล้วเรทนี่น่าจะอยู่จงอางดำแน่นอน แต่คนนี้สามยกผมดูว่าเจ้าจงอางดำมันกินศิลาชัยไม่ได้เนื้อกินก็กินท้ายๆแล้ว แต่ผมก็ยังชอบไปจงอางดำนะสำหรับคู่แรกนะผมยังออกไปที่จงอางดำสิงห์มาวินบรรยากาศบรรยากาศหน้าเสือตัวเงินวันนี้ต้องบอกว่าฉลุยแน่นอน ส่วนคู่สองพยัคฆ์ศักดิ์สตูลกับดอกไม้ไฟครับสันติอุบลร้อยสิบ พยัคฆ์นี่ก็ประเภทฝีมือครบเครื่องนะ ประเภทหมัดคมครับ ไปชกสากลมาด้วย ส่วนดอกไม้ไฟนี่ก็ประเภทฝีมือครบเครื่องเหมือนกันประเภทล็อกรัดมาตีเหนียวเหมือนกันนะ แต่ว่ากลางวันไม่เคยชกเนี่ยสิวันนี้ดูแล้วดูสภาพร่างกายผมว่าน่าจะเป็นรองไอ้เจ้าพยัคฆ์วันนี้ผมยังออกไปที่พยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับสำหรับคู่ที่สอง ส่วนคู่รองครับน่าจะเป็นภาคที่สี่มั้ง ทีเดชชนครศรีกระจอมโหดวรุชา ทีเดชนี่ก็ประเภทมวยเข่าเปิดเกมอะล็อกรัดมัดตีเดินชนเดินบี้เดินไม่หยุดอะนู่นเดินจนหัวแตกเขาเนี่ยไอ้ทีเดชเนี่ยวันนี้น่าจะแตกอีกแล้วเจอจอมโหดจอมโหดก็ลีลาก็พอๆกันนะประเภทเปิดเกมเหมือนกัน เตะต่อยรุนแรงทั้งคู่นะ แต่เมื่อเช้าผมดูเนื้อตัวเจ้าไอ้จอมโหดวรุชาดูดีกว่าวันนี้นะผมวันนี้น่าจะไข่แตกนะวันนี้น่าจะไม่แพ้เป็นครั้งที่สี่คิดว่าว่าความมั่นใจน่าจะดูดีกว่าออกไปที่จอมโหดวันนี้ตีไข่แตกแน่นอน ส่วนคู่เอกครับไม่ต้องคิดมากครับอัศชัยกีฬาสปอร์ตร้อยยี่สิบสามจากยกคีรีโนยกคีรียังนั่ง วิ่งลดน้ำหนักอยู่นะเกินอยู่สองปอนด์ตอนนี้ก็สักเจ็ดโมงครึ่งยังมีพอมีเวลานะ อัศชัยนี่ก็ประเภทฝีมือครบเครื่องซ้าย ยกคีรีนี่ก็ประเภทฝีมือเหมือนกันแต่ว่าเน้นไปทางมวยเข่านะล็อกรัดมาตีนะรอโต้รอสวนมีหมดอยู่ที่ว่าเดินไม่เดินแต่วันนี้ถ้าเดินผมดูว่าเข้าทางอัศชัยนะผมยังชอบที่อัศชัยกินล่าสปอร์ตวันนี้ วันนี้สามตัวรักนะฮะไอ้ที่พยัคฆ์ศักดิ์สตูล จอมโหด แล้วก็อัศชัย เรดแดงวันนี้เด็ดเด็ดมุมแดงเป็นต่อมาเลยนะนะ คู่ที่ไม่น่ารองคือคู่คู่ที่สองดอกไม้ไฟไม่น่ารองนะคุณนี้ผมดูแล้วเนื้อตัวชกกลางวันนะกลัวดอกไม้ไฟพอสามสี่ห้าจะยุบเลยนะเอามวยรักมวยชอบให้ไปแล้วครับ ใครตามหามวยพักยกไปจุงไปจิ้มก็กดไปได้นะชอบยังไงก็จิ้มไปอย่างนั้นราคา สนามนะอ่ะเดี๋ยวเช้านี้ผมลาไปก่อนไม่มีใครแล้วนี่เหลืออยู่เหลือเจ้าไอ้หยกคีรียังนู่นไปดูดิยังลงรถอยู่ ไปดู นี่ นี่ครับ นี่ครับ หยกคีรีวิ่งอยู่นะ ไม่ลองไม่ลองสักชุดก่อนหรือไม่ต้องลอง
ไม่ลองเพราะว่าเมื่อเย็นไม่ได้ทำงานฝนมันตกทั้งวันเลยที่บ้าน
อ๋อ อ๋อไม่ได้มันนั้นไม่ได้หรอก ไม่ได้ก็ต้องชกน้ำหนักนี้ต้อง เพราะเราเราโดนขอน้ำหนักผมไม่แต่ละคนก็ลุ้นหยกคีรีกันอยู่นะฮะ ตอนนี้ก็เจ็ดโมง สี่ห้านะครับ นี่ เอาไปเป็นเอา หยกคีรีวิ่งไกลๆนะ ผมก็รอสัมภาษณ์ไม่ได้สัมภาษณ์มาเลยนะเวนี่ครับวิ่งอยู่ เกินอยู่สองปอนด์ครับ วันนี้มาแทนด้วยเกินสองปอนด์ด้วย เหนื่อยหน่อยนะ เทรนเนอร์ก็เนี่ยยืนคุมอยู่ฮะ เทรนเนอร์ เทรนมวยไทยครับ น่าจะลองสักชุดก่อนไหมนี่ครับ อ่ะประมาณนี้ครับรอติดตามกันต่อไปสวัสดีครับ